ขอกราบนอบน้อมต่อองค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูป รวมถึงเจริญพรญาติบุญญาติธรรมทั้งหลาย ผู้ที่มีความตั้งใจดี จะฟังธรรมทุกๆท่าน ในวันนี้ เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้เข้าเฝ้านอบน้อมต่อ องค์พระบิดา พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านแล้วนั้น พระองค์ท่านได้ทรงเมตตา แสดงธรรมกลับมา กับพวกเราทั้งหลาย ดังนี้ว่า ข้อธรรมที่ 196 การเปิดโลกของพระพุทธองค์ท่าน นั้นเป็นการเปิดด้วยพระธรรมคำสอน ที่จะชี้ทางให้เราทั้งหลาย ได้เห็นทั้งหมด ของการเวียนตายเวียนเกิด ในวัฏสงสารนี้ ว่าเป็นแบบไหน แม้แต่ทุกวันนี้หากเราปฏิบัติตาม คำสอนของพระองค์ท่าน ก็ยังสามารถมองเห็นได้อยู่ตลอดเวลา คนที่ได้เห็นการเปิดโลกแล้ว ย่อมไม่ปรารถนา วนเวียนอยู่อีก เพราะทุกวันนี้พระพุทธองค์ท่าน ก็ยังคงเปิดโลกด้วยพระธรรมคำสอนอยู่ เพียงแต่ว่าใคร จะรู้จะเข้าใจ มองเห็นได้บ้าง ลูกทั้งหลายเอ่ย การเปิดโลก คือเปิด ความเป็นจริง เปิดให้โลกนั้น ได้เห็นโลกต่างๆเห็นการเวียนตาย เวียนเกิดในวัฏสงสารนี้ ลูกทั้งหลาย การเปิดโลก ลูกก็สามารถ ที่จะเปิด ให้ลูกนั้น เห็นได้ ด้วยการประพฤติ ปฏิบัติ กระทำตาม คำสอนที่ได้สอนเอาไว้ หากว่าลูกนั้น หมั่นบำเพ็ญ ปฏิบัติ ลูกก็จะรู้ว่า แท้ที่จริง ยังมีโลก ที่เขานั้น อยู่ซ้อนกับสิ่งที่เราเป็นอยู่ แท้ที่จริง ภพภูมิ ต่างๆเขานั้นมีอยู่จริง จิตทั้งหลาย ที่เวียนวน เวียนตายเวียนเกิดในภพชาติต่างๆมีอยู่จริง บาปมีอยู่จริง บุญก็มีอยู่จริง โลกจะเข้าใจ โลกความเป็นจริงเช่นนี้อย่างนี้ บุคคลใด ที่ปรารถนา จะรู้จะเห็น การเปิดโลก ต้องหมั่นบำเพ็ญ ฝึกฝน ปฏิบัติ การที่เรา ฝึกฝนปฏิบัติตน ให้เข้าถึง จุดหนึ่ง ของความรู้ ในทางธรรมแล้ว เราก็จะรู้เห็นโลกที่ซ้อน โลกที่เรามองเห็น ได้อย่างชัดเจน บางกลุ่ม บางคน ก็จะเห็นด้วย การระลึกชาติได้ จึงทำให้รู้ว่า แท้ที่จริง ในอดีตชาติ ในภพชาติ การเวียนตายเวียนเกิด นั้นมีอยู่จริง บางคน อาจจะเปิดโลกด้วยการมองเห็น หรือ รู้ถึง ความทุกข์ทรมาน ของจิตต่างๆ ที่รอการเกิดอยู่ ที่เรียกว่าผี จิตต่างๆเหล่านั้นได้ ว่าเขาหิว เขาเป็นทุกข์ จึงทำให้รู้ว่า แท้ที่จริง ชีวิตหลังความตายนั้นมีอยู่จริง บางคน ก็เปิดโลก ด้วยสติ ด้วยปัญญา คือแยก จิต ของเรา ออกจาก ความเป็นจริง คือกายสังขารนี้ เมื่อแยกจิตออกไปแล้ว ก็จะรู้ว่า จิต ยังมีการวนเวียนอยู่ ลูกทั้งหลาย การฝึกฝนตน ให้เข้าถึง รู้ถึงการเปิดโลก ซึ่งทุกวันนี้ ก็ยังทำได้ ยังรู้ได้ เห็นได้ เพียงแค่ให้ลูกนั้น ปฏิบัติ เปิดโลกให้กับตนเอง ด้วยพระธรรมคำสอน บุคคล ที่เขานั้น เห็นโลกทิพย์ โลกอีกโลกหนึ่ง รู้บาปบุญ คุณโทษต่างๆทั้งหลาย เขาจะเข้าใจ ในทุกสิ่งทุกอย่าง ตามความเป็นจริง ไม่ลุ่มหลง ยึดติด อยู่กับชาตินี้ จมอยู่ กับสิ่งที่มี ที่เป็นทั้งหลายเหล่านั้น บุคคล ที่เปิดโลก ให้จิตแห่งตน ให้ตนเข้าใจสภาวธรรม ของโลกทิพย์แล้ว เขาย่อมไม่ปรารถนา ที่จะวนเวียน เวียนตาย เวียนเกิดอยู่อีก เพราะเขา รู้ความจริงแล้วว่า กำลังวิ่งอยู่ ตลอดเวลา ไม่เคยได้หยุดวิ่งในวัฏสงสารนี้เลย การเกิด ในที่ใด ในที่ไหน อยู่ในที่ใด ก็ล้วนแล้วแต่ เป็นทุกข์ทั้งนั้น เขา จะปรารถนา ที่จะออก จากการเวียนตาย เวียนเกิดนี้ไป ลูกทั้งหลาย ในทุกวันนี้ ประตูแห่งการ เปิดโลก คือการปฏิบัติ ตามศีลข้อห้าม ต่างๆทั้งหลาย ยกระดับจิตของตน ให้สูง ด้วยการ มีเมตตา ถือศีลภาวนาบรรเพ็ญตน ให้จิตแห่งตนนั้น สูงขึ้นสูงขึ้น เมื่อจิตแห่งตน สูงขึ้นสูงขึ้น จิต ก็จะเชื่อมกับ ความเป็นทิพย์ สภาวธรรมของทิพย์ ที่ซ่อนเอาไว้อยู่ เหมือนเช็ดกระจก ที่บังตา มืดมนนั้น เช็ด ให้ใสขึ้นใสขึ้น จนเรานั้น ได้มองเห็น โลก การเวียนวน เวียนตายเวียนเกิดในวัฏสงสารนี้อย่างชัดเจน เมื่อเรา ได้รู้ได้เห็น อย่างชัดเจนแล้ว เรา ก็จะเข้าใจถึงแม้ว่าลูกนั้น ไม่ได้เกิด มาในยุค ที่มีองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า บังเกิดขึ้น แสดงอภินิหาร เยอะแยะมากมาย ให้ได้รู้ได้เห็น แต่ลูกเอ๋ย บัดนี้ หนทางเส้นนั้น ยังมีอยู่ เพียงแต่ลูกนั้น จะเดินตาม ทำตามเพื่อเปิด โลกเปิดความเป็นจริง ให้ลูกนั้น ได้เห็นหรือเปล่า จงนำจิตของตน ไปให้พบ ให้เห็นความเป็นจริง ที่ปิด ซ่อนเร้น โลกนั้นไว้อยู่ คือชีวิตก่อนมาเกิดชีวิตหลังความตาย โลกที่โลกนั้น สามารถมองเห็น รู้เข้าใจด้วยการบำเพ็ญนั้นเถิด เปิดจิต ของลูกนั้น ให้สว่าง ด้วยการประพฤติปฏิบัติ เข้าถึง การเปิดโลก อย่างชัดเจน เพื่อ จิตของลูกนั้น จะได้ปราศจาก ความทุกข์ทั้งปวง เพื่อจิตของลูกนั้น จะได้ไม่โดนหลอก ให้ลุ่มหลง วนเวียนเวียนวน อยู่ในวัฏสงสารนี้อีกลูกทั้งหลาย การที่เรา ได้ยินใครพูดมา การที่เรา ได้ฟังผู้ใหญ่เขาเล่าให้ฟัง ตั้งแต่เด็กๆเคยได้ยินเคยได้ฟังนั้น ไม่เท่ากับการที่เรา ได้รู้ได้เห็นด้วยตัวของเราเองหรอกลูก ฉะนั้นจง เปิดโอกาส ให้แก่ จิตของตน ให้ได้รู้ได้เห็นเข้าใจด้วยตนเอง จะไม่มี การลังเลสงสัยใด อีกเลย หากว่าลูกนั้น ได้เข้าใจ ตามสภาวธรรม ความเป็นจริง อย่างถ่องแท้แล้ว ประตู แห่งการเปิดโลก ยังอยู่ กับลูกทุกคนเสมอ คือศีลธรรม สมาธิและปัญญา หากลูกนั้น นำไปปฏิบัติ โลกก็จะเปิดให้ลูกเห็น ความทุกข์คือไฟในนรก ที่เผาทั้งคนที่ยังเป็นอยู่ และคนที่ตายแล้ว เห็นสวรรค์ ที่เป็นสุข ของคนที่ยังมีชีวิตอยู่ จนชีวิตหลังความตายแล้ว จะทำให้ลูกนั้น เข้าใจ มองเห็นความสุขที่ออกจากการเวียนวน ในวัฏสงสารนี้ จงทำจิตแห่งตน ให้แจ้งเข้าใจในสรรพสิ่งเถิด อย่ามัวแต่ปล่อย ให้สิ่งต่างๆทั้งหลาย ปิดตา ลูกนั้น ไม่ให้รู้ไม่ให้เข้าถึง ความเป็นจริงเลย ลูกทั้งหลายเอ๋ย การที่เรา นำจิตแห่งตน ให้รู้ให้เห็น ความเป็นจริงนั้นเป็นสิ่งที่ดี เพราะเรา จะไม่โดนหลอก อีกต่อไป ลูกนั้น จะได้เป็นผู้รู้แล้ว ผู้ตื่นแล้ว ผู้เบิกบานแล้ว ในจิตของลูกเอง สาธุ